หายเมื่อยไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้ไม่ได้คือชอบเฉยๆไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้โดนบังคับอะไรนะครับชอบจริงๆ โป๊บนะครับโป๊บ โยนเหรอไม่เอาไม่โยน โป๊บนี่เป็น technician ของ twenty-five hours นะครับ นี่ไม่สนใจสิ่งที่ผมพูดเลยเหรอ เอาโป๊บเอาไป คือ twenty-five hours พักงานแปดเดือนนะครับโป๊บก็เลย ว่างนะครับก็มาทำให้ผม เช่นเดียวกัน ถูกต้องแหละผมก็คือไม่ได้พักไม่ได้ไป นั่งเล่นตามร้านกาแฟอะไรเงี้ยนะครับคือพักก็คือทำเพลงนะครับ ถ้าไม่มีเพลงใหม่ก็จะ ก็จะตายนะของศิลปิน ก็เลยต้องพักทำเพลงใหม่บ้างนะครับซึ่งผมก็ลืมนึกไปว่าพอผมพักสามเดือนปุ๊บ พวกนี้ตกงานหมดเลยนะครับ ขอโทษจริงนะ นี่กูทำพวกพวกมึงมันเนี่ยเออก็วันนี้ครับน่าจะเป็นวันสุดท้ายที่เราได้เล่นด้วยกันในรอบในรอบในรอบครึ่งปีแรกนะครับก็วันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนรู้จักเขาอย่างเต็มที่นะครับ คุณแชมป์จากวง Crescendo นะครับ พี่ตี้จากวงวีนัสนะครับ สมัยก่อนเคยฟังวงวีนัสไหมฉันขอแค่ได้คิด เกิดทันไหมเนี่ย เวอร์ คุณเนครับ จากวง The Standard นะครับ พี่สมิธจากวง Groove Rider นะครับ ผมมีคำว่า Groove Rider นี่เมื่อกี้จริงๆเลยนะครับขอบคุณมากครับ คือคือวงนี้คือเวลาผมเล่นมันก็จะไหลไปเรื่อยนะครับสิ่งที่ วงนี้ถนัดก็คือการ ตะครุบตามผมนะครับ คือวงอื่นเวลาเขาให้โชว์เขาจะอ้าวมือเบสครับเขาจะตบปาปาปาลองตบลองตบตบ ตบให้เป็นแบบ อ้าวพี่ตี้ครับ อะไรอย่างนี้คือวงอื่นทำแบบนี้แต่เรารู้สึกว่านี่ไม่ใช่จุดเด่นของวงเราครับ วงเราจุดเด่นก็คือไม่ว่าผมจะร้องเพลงอะไรขึ้นมา เล่นตามได้หมดนะครับ ลองดูไหม ขอคอร์ดเอครับ เมื่อกี้ดูพี่น้อยมาอิน นั่ง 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 มองภาพเธอทุกวัน ทุก ทุกครั้งฉันยังสุขใจ เรื่องราวนั้นผ่าน ไปนานเท่าไร ที่สองเราเคยใกล้กัน ภา เธอยังคงงดงาม รูปที่เธอยืนเคียงคู่ฉัน วันนั้นเป็นวัน ที่ฉันนั้นมีความ สุข ก็เพราะทุกอย่างที่เธอ เคยได้ทำนั้นเปลี่ยน ใจ ที่เคยบอกช้ำความอ่อนโยนทุกๆถ้อยคำคอยเติมและทำให้ความหวังของฉัน แม้โลกจะเปลี่ยนไป สักเท่าไหร่ แม้ว่าความสดใส จะจางหายถึงฉันจะต้องเจอแม้ความตายและจากนี้และจากนี้ต่อจากนี้ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ให้เหมือนเป็นเพลงบนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนาน ดังในใจความบอกในกวี ว่าตราบใดที่มีรักย่อมมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอส่องใจฉันมีปลายทาง เอาเพลงอะไรดีอ่ะ คิดคิดไว้แล้วก็เลยไม่เสียใจ เชิญตามสบายเป็นไปได้อย่างดี รู้ก็รู้แล้วว่าเธอต้องการจะไป เล่นได้ รอเพียงคำลาลากันสักที มันนานมาแล้วที่เธอต้องทรมาน อยากปิดความฝันร้ายด้วยกันฉันตามเอาเด็กเอาเตอร์ทุกคน one two three ไป ใจจริงแล้วไม่ยอมให้ไป มันโหดร้ายทารุณยิ่งกว่าเตรียมใจไว้นานมา ไม่ได้ดีขึ้นเลย รู้ว่าเธอเบื่อรู้ว่าเธอนานที่เราต้องทนพบกัน ฉันเข้าใจผิดฉันเข้าใจผิดที่คิดว่าเราคบกัน จะโกรธจะเคืองกันอย่างไรให้ดีต่อกันไว้แม้เลิกกันไปเธออย่างไรไม่ทำเป็นคนคุ้นเคยยังไงเธอยังไงเจอกันอย่าทำใจเหมือนคนไม่เคยมีเยื่อใยไม่เคยมีหัวใจแบบเธอเมื่อไรในใจมันวิว เด็ดดอกไม้ปลิวจนเกลื่อนถนน เธอน่ารักจนฉันเก็บไม่คิดไม่ฝันจะขอเป็นแฟนด้วยคน เธอคือลมหายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจางไปจากใจ ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งให้ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉันจะมีแต่ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ในคนนั้นเรายังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยย้อนทุกคืน เข้าเดินเข้าออกในซอยทุกวันเพื่อนฝูงทุกคนต่างรักใครเขา ทุกๆตอนเช้าแต่งตัวไปเรียนไม่เคยจะแก้จะขาด สายลมน้ำพัดโบกโบยให้ผิวดูแลสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหวสวยงามโอ้ได้เว้ย บ้านอยู่ไกลธุระกันด้านโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร อยากมีเพลงอะไรวะ อะไรนะ เรือเล็กเหรอ อะไรนะครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเราจะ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 กันแป๊บเดียวจะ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 จันกันได้ จะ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  เบอร์โทรอื่นอาจได้ยิน เบอร์นี้จะได้ยิน ยังไม่รอตอนนั้นนะทุกคนรอหนึ่งสองสามไป ตอนนี้สี่หมื่นแล้วนะครับ นี่คือวงของเรานะครับ